ปากดีเหลือเกินเช้ามันก็อลมเสียอะไรเห็นไหมขอใกล้ๆเข้าไปในหม้อเลยค่ะนี่ยังไม่ใกล้อีกเหรอคะเดี๋ยวก็ลวกแตกละค่ะเขาบอกไม่ก็ดูแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเธอขาก็ไม่ได้กินด้วยกันค่ะเข้าใจไหมไลฟ์อยู่ส่งมาทำไมมันกระเด้งหน้าจอส่งมนั่นแหละลมเสียมากจะบอกให้ไหนไหมโอ๊ยหมดเหตุหมดเดหตุแล้วก็บอกว่าปั๊บแป๊บหนึ่งขอกินข้าวก่อนรู้แล้วค่ะเตือนเก่งเหลือเกินปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เลยจบไปปิดปิด เอากระโดดไปทิ้งปิดเลยค่ะร้อนอือร้อนอือเอาช้อนไปใช้ในคราฟท้อนร้อนมากก็จะลวกปากฉันไม่กัดอันนี้คงจะเป็นแบบว่ามะเขือเทศลายใหม่ใช่ไหมคะดูสิแถวบ้านเล็กเน่าค่ะลาขึ้นอุ้ยอารมณ์เสียชอบซื้ออะไรมาเยอะแยะแล้วก็กินไม่หมดทิ้ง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 ทุกอย่างเน่าหมดค่ะดูผักชีก็โอ้โหเหลืองขึ้นจะกินได้ไหมอย่างเงี้ยอารมณ์เสียตื่นมามันต้องพร้อมเลยถูกปะ เดี๋ยวตีปากให,ให้เลยเนี่ยอีต้อีเก่ทำไมมาตอนเช้าหล่อนอายุเท่าไหร่ครับฉันถามหน่อยเอาหน้าหล่อนมาดูก่อนไม่ได้ฉันแก่สี่สิบหล่อนหน้าให้ได้เท่านี้จะบอกให้ไ,หไปไปไใครขโม,มยรถไม่ไปอีทั้งโคกอีกหน้าเมือกเกลีมากเลยอีเก๋ไปนาฬิกาปลุกแหลยไม่กินข้าวเลยลูกทุ่งมหาชนดูกี่คนคะหยิบกรใหังหยบ แต่บีฟเสียงดังวุ่นวายจริงๆริงจิกเฉันจะถีบมากจะเป็นจะตายได้ยังไงแค่ความร้อนแค่เนี้โอ้ยร้อนแค่นี้ก็มาบีฟปี๊ปปิ๊บปี๊ปจิดอกอ่ะดูเข้าไปสิควันน่ะดูเข้าไปอ้าวอะไรอีกแล้วหยุดเงียบบอกให้เงียบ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 มันก็เปิดควันแล้วจะดังทำไมนักหนาเดี๋ยวชาวบ้านช่องก็แตกตื่นหมดจิ๋กเขาไม่เรียกแบบเพลิงมันเสียตังค์อีกได้ไหม ดังแต่หน้าร้อนมึงหน้าหนาวไม่เคยได้ยินค่ะเพราะความหนาวมันแรงกว่าใช่ไหมทํางานดีๆช่วงหน้าร้อนเนี่ยเมษาเนี่ยหยอกอ้าวมึงดังอะไรนักหนาวะว้าดังสามรอบสี่รอบเงียบเงียบบอกให้เงียบเงียบออรู้แล้วรู้จะได้กินไหมเนี่ยหม้อสามหม้อเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยมันก็ต้องการความร้อนป่ะยี่หรอกใช่ไหมมันต้องการความร้อนไหมฮัลโหลต้องเปิดอะไนี่เธอเปิดลมโกก่อน โอ้โหโลมไม่มีเลยค่ะไม่หอกันดังแรงดังดีดังไปถึงชั้นหนึ่งชั้นสอง,น,สองนี่ก็เดือดเร็วสิคิวจะตาหายอยู่แล้วนี่เดือดเร็วเรวไม่ก็ <My God S 2> มันดังอยู่นั้นแหละช่วยเดือดหน่อยค่ะเราร้อนปุ๊บเนี่ยอีอารามมันดังปี๊บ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 ระพิงมาฉันไม่ตายเห็นไหมมันโปรเทคร่างกายฉันเห็นไหมซิสเต็มที่อเมริกานี่ปังมากขอบอกซิสเต็มมันปังมากมันโปรเทคร่างกายฉันถึงนะคะก็ ม่น่าจะตายดูทรงแล้ววะเห็นไหมใครมาไม่ทันย้อนกลับไปดูต้นคลิปเมื่อกี้เัิญต้นเัิญต้มช้นต้นต้มน้ำอีอารามมันดังสามสี่รอบเดียวสู้กับมันกับตายเมื่อกี้หนื่อยชิบหายสู้สู้กับอีอารามเมื่อกี้สู้กับอีอารามเมื่อกี้กับตายสามรอบมันดังอ่ะดังปี๊ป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 มันร้อนจัดไม่ใช่ไหมหอมเจียวกระเทียมเจียวก่อนออกมาก็รีบกินจะไม่ร้อนนะครัเพราะว่า